อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเพื่อความปลอดภัย เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด19 ที่ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น การดูแลป้องกันตนเองจึงถือเป็นเรื่องสำคัญ โดยท่านสามารถปฏิบัติดังนี้เพื่อความปลอดภัยของตนเองและครอบครัว 1. งดการสัมผัสสิ่งของต่างๆ ในที่สาธารณะ 2. หลีกเลี่ยงการสัมผัสหรือใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น 3. ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังสัมผัสสิ่งของ 4. สวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย 5. งดการเดินทางออกจากที่พักอาศัยหากไม่จำเป็น 6. เว้นระยะห่างจากผู้อื่น 1-2 เมตร 7. รับประทานอาหารที่ปรุงสุกเท่านั้น 8. งดการร่วมกิจกรรมที่มีผู้คนจำนวนมาก 9. เฝ้าสังเกตอาการของตนเองและคนในครอบครัว หากพบสิ่งผิดปกติให้รีบปรึกษาแพทย์โดยทันที ที่สำคัญรับฟังและปฏิบัติตามข้อกำหนดจากหน่วยงานราชการอย่างเคร่งครัด เพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด-19